สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดลัคนามีนราศีมีนเนาะให้ผลในช่วงของ 3 เดือนนี้เลยนะครับอาจจะย้อนหลังไปสักเดือนนึงเนาะนะครับแต่ก็จะส่งผลในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้แหละก็คือกันยากรกฎาคมจนถึงกันยานะครับก็คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับในเรื่องของการเงินการงานความรักนะครับแล้วก็สุขภาพนะครับโดยรวมเลยโดยก็คือจะรวมให้นะครับ นะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะก็ยังเป็นการทำนายโดยกว้างอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับขอให้มาดู add ไลน์มานะครับ ในเรื่องของการติดต่อนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับโดด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยแล้วก็ฝาก Facebook นะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity เนาะก๊อปชื่อจากช่องนะครับแล้วก็สามารถ ไป search หาได้นะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ในส่วนของความรักโดบอกก่อนนะว่าไพ่เป็นลักษณะของ vice versa นะครับอาจเกิดขึ้นสลับกันได้เนาะเพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะในเรื่องของการงานเนาะสำหรับชาวมีนนี่โดต้องบอกว่าสับให้แล้วนะครับก็คือ10ใบเนาะโพสต์ใน community ของช่องนะครับให้แล้วนะครับว่าเป็นประมาณไหนก็ต้องบอกว่าเปิดไพ่มาเราก็ค่อนข้างตกใจว่าโอ้ทำไมดูไพ่ดูรุนแรงจังเลยนะครับในช่วง3เดือนนี้ก็ต้องบอกว่าชาวมีนค่อนข้าง หนักจริงๆนะ โดยภาพรวมแต่บอกเลยว่าการคือคุณเหนื่อยแต่การเงินคุณดีโอเคไหม <laughs> เรื่องคือการคุณเหนื่อยก็จริงแต่การเงินคุณค่อนข้างดีนะครับซึ่งถามว่าหลายๆคนเนาะเป้าประสงค์ของชาวมีนส่วนใหญ่เหมือนอยากจะเก็บตังค์เป็นก้อน มันก็เลยขึ้นเป็นไพ่การเงินมาสักค่อนข้างเยอะแต่สิ่งที่โดขอก่อนเลยก็คืออย่างแรกก่อนเลยอย่าร่วมหุ้นร่วมธุรกิจกับใคร partner หุ้นส่วนอะไรกับใครถ้าจะดูขออย่า เป็นสัญญาปากเปล่าอ่ะให้มีลายลักษณ์อักษรนิดนึงเพราะมี The Devil ขึ้นมาเนาะนะครับแล้วก็มี Three of Swords ด้วยในหลายๆอย่างต้องบอกก่อนว่าในช่วง3เดือนนี้เอาพูดตรงๆว่ายังไม่ได้ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ตัวเองคาดหวัง 100% นะสำหรับชาวมีนก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องรอหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะด้วยอุปสรรคหลายๆอย่างแต่เรื่องงานเรื่องเงินนะโดกำลังมองว่า พื้นน่ะไม่ค่อยหนักหน่วงเท่าไหร่สำหรับชาวมีนนะครับชาวมีนนี่ก็ต้องบอกว่าณตอนนี้สิ่งหนึ่งที่ถ้าอิงจากดาวก่อนเนาะ ตอนนี้เหมือนกับว่าดาวพฤหัสเนาะไปอยู่ในเรือนของการเงินนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าค่อนข้างก็เหมือนกับส่งเสริมในระดับหนึ่งแหละแต่สิ่งหนึ่งก็คือยังมีราหูกุมอยู่นะครับก็อันนี้อาจจะต้องยังไงก็คืออาจจะต้องในเรื่องของการเงินก็ต้องยังต้องระวังอยู่นะครับราหูยังไม่ออกเนาะก็ใจเย็นๆกันละกันนะครับก็คือทับการเงินเลยนะครับแต่ว่า <laughs> ตุลาเนี่ยก็บอกเลยว่าดาวราหูก็ทับตัวนะครับแต่ตอนนี้ก็ให้คนซับไปก่อนละกัน <laughs> รอหน่อยรอหน่อยคิดว่าน่าจะฟื้นตัวในระยะยาวได้นะครับก็ต้องบอกแบบนี้นะครับ ในเรื่องของการงานนะครับขออนุญาตเปิดขยายให้เนาะในภาพรวม3เดือนเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่ใช่สิในช่วงของกรกฎาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเนาะในหลายๆคนก็ต้องบอกว่า ค่อนข้าง success ในเรื่องของความรักไปเลยนะ เหมือนค่อนข้าง success ในเรื่องของความรักไปค่อนข้างจะเยอะนะครับในช่วงของ กรกฎาที่ผ่านมานะครับในบางคนเนาะอย่างน้อยที่สุดเนี่ย มันเหมือนอาจจะมีในเรื่องของรักต่างวัยเข้ามาหรือคู่ partner หุ้นส่วน อาจจะไม่ได้ตรงตามใจเท่าไหร่คืออาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรอาจจะเป็นการที่แบบเราพยายามปิดดีลสักดีลหนึ่งแต่เหมือนกับว่า คู่ partner ของเรา ตอนแรกอาจจะดีลไว้หลายเจ้าแต่เจ้าที่อยากได้ดันไม่ได้เข้าใจใช่ไหมคือเหมือนกับว่าเจ้าที่อยากลงทุนด้วยอ่ะไม่เอาเลยได้อีกเจ้าหนึ่งที่แบบเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะลงทุนด้วยอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับสำหรับคนที่ทำงานบริษัทก็ต้องบอกว่าผู้ใหญ่บางคนที่คิดว่าจะอุปถัมภ์กลับไม่อุปถัมภ์แต่ผู้ใหญ่ที่ไม่คาดคิดอ่ะ อุปถัมภ์เราซะอย่างนั้นอ่ะ ก็เหนื่อยอยู่เนาะก็เหนื่อยอยู่เนาะ ในช่วงสิงหาก็ต้องบอกว่า อย่างที่บอกว่าในหลายๆอย่างอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะในหลายๆคนมีเรื่องของการย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยหรือบางคนอ่ะเป็นการวางแผนในระยะยาวแหละ ปัญหาส่วนใหญ่คือมันมาจากการที่บางทีอ่ะ มันรุงรังเนาะมันรุงรังในหลายๆอย่างเรารู้สึกว่าปัญหามันรุมเยอะจังเลย บางทีมันมาจากคนอื่นด้วยนะมันมาจากคนในบ้านด้วยในบางทีนะครับ4ถ้วย4ไม้เท้าขึ้นมาตรงนี้โดยกำลังมองว่าส่วนใหญ่ปัญหาที่มามันอาจจะมาจากคนรอบตัวคนภายในบ้าน นะครับแล้วมันเหมือนกับว่ามีในเรื่องของข้อกฎหมายเข้ามาด้วยในบางคนเนาะอันนี้ก็ต้องดูดีๆนิดนึงบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินที่มีร่วมกันเพราะว่าขึ้นในเรื่องของการเงินมาตั้งแต่แรกอาจจะเป็นในบ้านที่เป็นเกี่ยวกับระบบกงสีนะครับก็ต้องบอกแบบนี้ ซึ่งถามว่าด้วยความที่บางทีเราอยากจะเอาเงินของเราเก็บไว้ตั้งตัวของเราเองนั่นแหละแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่ามันติดขัดกับเรื่องอาจจะเป็นในเรื่องของคนในบ้านเช่นบางคนอยากแยกออกมาจากบ้านคืออยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองอยากจะมีอะไรเป็นของตัวเองแล้วทีนี้เหมือนกับว่าพอเอาตังค์ไปลงตรงนั้นปั๊บอ้าวกลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้ส่งต่อให้กับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าแทนที่มีพี่น้องอยู่แต่พี่น้องก็ไม่ได้ช่วย support เราอะไรประมาณนี้ครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าค่อนข้างหนักหน่วงนะครับในบางครั้งเนาะ มันก็เลยบางทีเรารู้สึกว่า สาหัสสากรรจ์ในบางอย่างเนาะ โดยที่บางที เราอะเป็นคนที่ดูแล support คนในบ้านอยู่นะแต่มันเหมือนกับว่า ยังไม่ได้ตรง ยังไม่ได้รู้สึกว่า มันพอดีกับทางจิตใจของเรา มันยังไม่ได้พอดีกับสิ่งที่เราต้องการอะไรแบบเนี้ย มันเหมือนกับว่ายังต้องมีภาระในดูแลกับเรื่องของคนในบ้านอยู่ค่อนข้างเยอะ ต้องบอกแบบนี้ ส่วนใหญ่ชาวมีนนี่ส่วนใหญ่แทบจะขึ้นตรงกับคนในบ้าน พอสมควรเหมือนกันนะ พอสมควรเหมือนกันนะครับ เรื่องของงานหรือความมั่นคงในชีวิตเหมือนกันนะ จริงๆเรื่องงานในช่วง3เดือนนี้จริงๆมีเดอะซันด้วยเรากำลังมองว่าเรื่องงานเนี่ย มันเหนื่อยแหละ แต่มันโอเคมากๆ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย ยิ่งถ้าใครเพิ่งเปลี่ยนงานมาในช่วง3เดือนนี้นะ ต้องบอกก่อนว่าในช่วงแรกเนาะ อาจจะเป็นช่วงโปรด้วยแหละ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าหนักหน่วงเหมือนกัน ในช่วง กันยานี่ต้องบอกก่อนว่าการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ ยังมีในเรื่องของคนที่เปลี่ยนงานอยู่นะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะสำหรับคนที่เปลี่ยนงานนี่ก็ต้องบอกว่ายังมีอยู่นะครับในเรื่องของการติดต่อการดีลงานใหม่ บางคนมีในเรื่องของการที่แบบย้ายถิ่นฐานย้ายที่พำนับเลย ขึ้นเรื่องการโยกย้ายก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาจริงๆ เยอะเหมือนกัน บางคนอาจจะอยากเฟดตัวไปทำงาน บางคนอาจจะเป็นการอยากย้ายไปเลยก็มี ขยายเรื่องงานนะครับ การงานเป็นยังไงบ้าง 6 ใบนะ The High Priestess บางคนอาจจะเป็นการในเรื่องของการศึกษาต่อด้วย อันนี้ต้องบอกก่อนนะ มีเรื่องของการเงิน การโยกย้าย จริงๆด้วยเนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับ 6 ไม้เท้า อัศวินเหรียญ แต่บางทีมันเป็นความคิดมากกว่า ส่วนใหญ่มันเป็นในเรื่องของความคิด บางคนมันเป็นในเรื่องของการที่ต้องสะสางอะไรหลายๆอย่างก่อน นะครับ แต่มีในเรื่องของการยกย้ายถิ่นฐานหรือการเปลี่ยน บางคนอาจจะเป็นการที่แบบย้ายไปอยู่ต่างประเทศทำอะไรที่เป็นของต่างประเทศไปเลย บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบว่าอาจจะเป็นการศึกษาต่อต่างประเทศ คือเหมือนกับว่าหลายๆอย่างยังไม่ลงตัวดีหรอก แต่เรารู้สึกว่า เราต้องไปเราไม่สามารถที่จะอยู่นี่ได้ตลอด บางคนอาจจะเป็นการที่แบบ อยากจบปัญหาด้วยนะ คือจบปัญหาในที่ไม่ใช่แบบคิดสั้นอะไรนะ ไม่ใช่ <laughs> จบปัญหาในที่คือแบบว่า เมื่อไหร่จะตัด เรื่องที่แบบรู้สึกว่าเรา toxic กับเราออกไป แล้วเราแบบอยาก fade ไปเริ่มชีวิตใหม่เลย อะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ายังต้องใช้เวลาพินิจพิเคราะห์ค่อนข้างเยอะ เรื่องในใจมันเป็นความรู้สึกที่เราบางทีเราบอกใครไม่ได้เนาะ ในบางอย่างเนาะ แม้กระทั่งว่าหมอดูก็ตามเนาะ เราก็ยังไม่ค่อยอยากบอก หรือบางทีอ่ะเราอยากได้อะไรที่เป็นแบบ เรื่องที่เป็นเกี่ยวกับทางจิตใจของเราในการฮิลตัวเองด้วยนะ เหมือนการโยกย้ายเนี่ยมันเหมือนปรับสภาพจิตใจของตัวเองอะประมาณนั้นเลยนะครับ แม้กระทั่งเรื่องงานบางทีแบบอยู่ในแวดวงสังคมที่แบบเรารู้สึกว่าเราไม่โอเค ก็เลยอยากจะขอเฟดออกไปประมาณนั้นด้วยนะครับ มันก็เลยมีผลในเรื่องของการโยกย้ายงาน หรือบางคนมีในเรื่องของการที่อาจจะอยากทำเป็นธุรกิจส่วนตัวธุรกิจออนไลน์ บางคนอยากลงคอร์สเพิ่มเติมเพื่อที่ว่าทำให้ตัวเองมี skill บางอย่าง แล้วก็มาปรับใช้ในการทำงานได้ด้วย นะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ การเงินเนาะเป็นยังไงบ้าง การเงิน Temperance ขึ้นมาในช่วง 3 เดือนนี้เนาะ เดี๋ยวฟูขึ้นมาขึ้นเรื่องเงินอีกแล้ว <laughs> จริงๆนะ เรื่องที่ขึ้นเรื่องเงินมาคืออะไรปะเรื่องของการเดินทางการโยกย้าย คือเหมือนกับว่าคุณต้องเตรียมตังค์ไว้สำหรับตรงนี้แล้วล่ะ <laughs> ถ้าในหลายๆอย่างเนาะ เพราะว่ามีเหมือนมันมีโอกาสเข้ามา แต่คุณด้วยความที่ 1 บางคนอะ ไม่พร้อมในบางอย่าง เช่นปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย บางคนอาจจะต้องการตังค์ไว้สำหรับตรงนี้ 2 คือมันเป็นในเรื่องของการที่แบบ เราไม่อยากทำอะไรมาก เราไม่อยาก action มากอะคือเราอยากโยกนะ แต่เราไม่อยาก action มาก ด้วยความที่บางอย่างมันอยู่ตัว หรือมันเป็นที่บางอย่างเรารู้สึกว่า เราเครียดกับการใช้ตังค์มาก การกันตังค์ไว้แต่ละอย่างแต่ละอันเนาะพละเล็กพละน้อยอะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่า มันเยอะไป <laughs> มันเยอะไปในบางอย่าง ประมาณนั้นนะครับ แต่ถามว่าเรื่องเงินนี้โดมีความรู้สึกว่าจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นนะ จะค่อยๆฟื้นตัวขึ้น ซึ่งอาจจะต้องผ่านมรสุมพอสมควรเหมือนกัน คิดว่าน่าจะช่วงกันยานะครับ ถ้าจะฟื้นตัวนะ ในเรื่องของการเงิน ความรักเป็นยังไงบ้างเนาะ ขออนุญาตร่วมในไพ่เซตเดียวนะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่นะครับ ก็ Six of Cups ขึ้นมาสำหรับคนโสดนี่ต้องบอกก่อนว่า อาจจะเป็นในเรื่องของคนเก่าๆนะ ต้องบอกก่อนนะ มีในเรื่องของคนเก่าๆ พยายามกลับเข้ามากลับมา take action เอาจริงๆก็ทั้งคนเก่าและคนใหม่แหละ แต่ทำไมเห็นเรื่องคนเก่าๆขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย บางคนเนาะอาจจะมีในเรื่องของข้อกฎหมายที่ยังผูกมัดกันอยู่ด้วยนะครับ มีเรื่องข้อกฎหมายที่บางทียังตัดไม่ตายขายไม่ขาดยังต้องดูแลกันอยู่ในเรื่องข้อกฎหมายเนาะ บางคนอาจจะเป็นการที่แบบหย่าร้าง แต่ว่ามันมีหนี้สินผูกพันหรือเป็นการที่แบบอาจจะต้องตกผลึกเรื่องของลูก นะครับ ซึ่ง อย่าได้เสียเปรียบเขานะครับ ต้องบอกแบบนี้นะ ในกรณีว่าถ้ามีในเรื่องของข้อกฎหมายเข้ามาด้วยเนาะ ในแง่เบาๆเลยมันเป็นในเรื่องของการที่เราอ่ะค่อนข้างเสน่ห์ค่อนข้าง คือบริหารเสน่ห์อ่ะมันได้นะ แต่ใช้ให้ถูกที่ คือเหมือนกับว่าอยากให้ใช้เสน่ห์ในการทำงานมากกว่า ไม่อยากให้ไปลง detail กับเรื่องความรักเขาบอกเลยว่า ถ้าเอาเสน่ห์ไปวางไว้ผิด เหมือนคุณจะได้ แต่ประเภท benefit มาค่อนข้างเยอะต้องบอกแบบนี้เลยนะครับสำหรับคนมีคู่นี่ก็ต้องบอกว่า ถ้าขึ้นลงขึ้นศาลเรื่องความรักได้ก็มีสิทธิ์เหมือนกันต้องบอกแบบนี้เลยนะ แล้วอาจจะเป็นช่วงนี้ด้วยแหละช่วงที่กำลังเนี่ยคลิปกำลัง on air อยู่เลยนะครับ ก็อาจจะต้องดีๆอ่ะดูดีๆเลยแหละ เพราะว่าบางทีมันเหมือนกับว่าอยากให้มีความรักเกิดใหม่เนาะแต่มันเหมือนกับว่ามันก็ต้องมีการแย่งชิงในระดับหนึ่ง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าการเป็นมีคู่เนาะ ทำไมยังต้องมีการแย่งชิงหรือเป็นการที่แบบทัศนคติไม่ตรงกัน ในแง่เบาๆเนี่ย ถ้าไม่มีเรื่องแบบนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีเรื่องการฟ้องร้องกันในบางอย่าง นี่คือเบาลงมาแล้วนะ แต่ถ้าแบบคบกันไม่ได้ผูกมัดในเรื่องข้อกฎหมายก็ต้องบอกว่า มันมี เงื่อนไขอะเงื่อนไขบางอย่างที่คนรักหรือตัวเรา เลื่อน ยื่นไปแล้วมันเหมือน มันต้องตกลงกันใหม่ประมาณนั้นดีกว่ามันเหมือนกับว่ามันต้องตกลงกันใหม่ เหมือนอยู่กันมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนแบบไม่ลงตัวประมาณนั้น สุขภาพเนาะ สุขภาพนี่ก็Ace of Wands ขึ้นมานะครับ The Star ขึ้นมาเบาหวานความดันเนาะ ยังต้องระวังอยู่นะครับแล้วบางทีคนที่เป็นโรคประจำตัวนี่ก็ต้องบอกว่าเหมือนจะแข็งแรงมากขึ้นนะครับแต่ในเรื่องกระดูก ข้อ ต่อพวกเนี้ยยังต้องระวังอยู่นะครับแล้วก็โรคพฤติกรรมเป็นหายๆยังเป็นอยู่นะครับก็ดูดีๆแล้วกันส่วนใหญ่มันเกิดจากความประมาทเลินเล่อของเรานะครับประมาณนี้เลย นะครับอ่ะขอบคุณมากนะครับสำหรับชาวมีนเนาะมีความสุขมากๆนะครับโชคดีในเรื่องของการงานการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็ชีวิตส่วนตัวทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับตัวด้วยนะครับเป็นกำลังใจกับตัวด้วยแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ